เหี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยตีไปได้สองแสนแปดเองแม่งตาย สันไอ้ฝากต่อนำมา
โอเค ไอโอเราฝากตอนนะไอโอ เราไว้ไว้ใจไอโอ
<laughs>
โอเคโอเค มายืนฟันตรงหลา
โอ้ยโอ้ย
อย่ายืน อย่ายืนไกลเกินไป มันเดี๋ยวมันเร่งกันเอง อีกสามแสน เดี๋ยวมันก็ตาย
เออคือไอ้ตายก่อนมัน
อ๋อโอเค
ทำไมเร่ง ทำไมต้องเร่งกูบ่เข้าใจ
<laughs> อีกหมื่น
มี มีตั้งสามคนบ่เล็งมาเล็งกูอะไรวะ
ตายละ
อืมโอเค ดีใจนำ
เทียสองโอ้ยเฮ้ย เทีย ขึ้นเทียสามให้แนวเฮ้ย ไหนไล่วะ
อืมดอกบ่เลย
ไหนอะไรอ่ะ อุ้ย
เฮ้ย ผลมังกร
อุ้ย เชี่ย
เฮ้ยไอ้ดอกผลมังกรว่ะ เย็ดออฟดอปออฟดอปขวานไอ้
ไอโอดอ
ให้ดาว
เออ
ไอ้เหี้ยโอ้โห
เยส เอาวะ ไอโอก็ทำยังไง ไอโอไลน์ผล ผลตอบปลอบใจเอาบ่
อะ ออฟดอปนะออฟไอ้ดอปหน้ากากให้ไอ้ให้ด่านำติ
เอาบ่ เราดรอปนานแล้ว เราใส่ตลอดตอนมาตี Hydra ละให้ปลอบปลอบใจเอา
เออได้ขวานมังกรว่ะ
เทียสองก็ดีอยู่แต่ อยากได้เทียสาม จั่งสิ
ระดับอะไรอีพิกอะขวาน
อ่าระดับอีพิก ประดับเท่ๆ